สวัสดีค่ะ พบกับภาษาจีนวันละนิด 每日中文词林กับนิดนิดาวันอัศวัตวีโชค Mahuizhen ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กับคำว่าวันที่แปลว่าหมื่นไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเรานะคะอยากจะพูดถึงตัวเลขในหลักล้านค่ะ เราจะต้องนำคำว่าไปที่แปลว่าร้อย มารวมกับคำว่าวันที่แปลว่าหมื่นนะคะไปวันถึงจะแปลว่าหลักล้านค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพูดนะคะว่าจำนวนกี่ล้านอย่างนี้นะคะ เราก็จะนำตั้งแต่อีถึงจิ๋วนะคะ คือตัวเลขหลักหน่วยไปไว้ข้างหน้าไปว่านนะคะ ยกตัวอย่าง1ล้านนะคะ เราจะพูดได้ว่า一百万一百万นั่นก็คือ1ล้านนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาษาจีนที่นิดนำมาฝากกันในวันนี้ ง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมล่ะคะ อย่าลืมติดตามชมภาษาจีนวันละนิด 每日中文词林ทุกๆวัน แล้วภาษาจีนของคุณจะเก่งขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ 再见。